โปรโมชั่น Giff Club ประจำเดือนตุลาคม Hydro Crystal Mask Gel 1,500 คะแนนบวก 480 บาท Hydro Crystal Youth Serum 1,500 คะแนนบวก 480 บาท Hydro Crystal Essence 1,000 คะแนนบวก 392 บาท Tenchi Loose Powder 500 คะแนนบวก 120 บาท กลัมลัสบูเต้ Ultra UV Block 500 คะแนนบวก 232 บาท กลัมลัสบูเต้ Intensive Regenerate Cream 800 คะแนนบวก 360 บาท น้ำหอมเองเจลีน Eau de Parfum Spray 1,000 คะแนนบวก 600 บาท คอลลาเจนแม็กซ์ 500 คะแนนบวก 240 บาท ซุปเปอร์วิตามินอี 1,000 คะแนนบวก 352 บาท กลามลัส Deep Cleansing Oil 1,000 คะแนนบวก 392 บาท Crystalline Makeup Set 1,000 คะแนนบวก 480 บาท CoQ10 Max 500 คะแนนบวก 264 บาท COA 900 1,000 คะแนนบวก 352 บาท Secret White Body Lotion 600 คะแนนบวก 159 บาท ครีมอาบน้ำอาคาเซีย 200 คะแนนบวก 88 บาท ครีมอาบน้ำอโรเฟรช 200 คะแนนบวก 88 บาท เจลอาบน้ำกรานาดา 400 คะแนนบวก 104 บาท น้ำยาปรับผ้านุ่มไบรท์กลิ่นโรแมนซ์ 200 คะแนนบวก 88 บาท เอสเปโต้ Smoothing Serum 500 คะแนนบวก 360 บาท โลชั่นถนอมผิวเซนเทล่า 500 คะแนนบวก 99 บาท เทนชีพอมินิไมซิ่งซีรั่ม 500 คะแนนบวก 184 บาท บล็อกโฟสลิม 1,000 คะแนนบวก 312 บาท EGCG Max 1,800 คะแนนบวก 528 บาท Bright Silver Nano 500 คะแนนบวก 312 บาท Bio Herbal Premium Whitening 400 คะแนนบวก 128 บาท ชุดไส้กรองบนล่าง 2,000 คะแนนบวก 720 บาท Hydro Crystal Eye Gel 1,200 คะแนนบวก 440 บาท น้ำหอมฟิล Eau de Parfum Spray 1,000 คะแนนบวก 640 บาท เกรนเดอร์ 1,800 คะแนนบวก 560 บาท